ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับมาวินชาแนล พ่อทองแหล่คนเดิมพี่คำม่องแล้วก็ ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับผมนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม หามาอยู่ไหนไอ้บ้อง อยู่ไหนห้องนี่ จอมปลวก องค์ดำ จอมปลวกองค์ดำที่ว่ารูปรูปคือผ่าเนาะไอ้บ้าวะ นี่ครับนี่ไปดูครับท่านผู้ชมเลยเปิดกล้องอยู่นะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม ซึ่ง เอาตรงนะผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับ ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วท่านผู้ชม โอ้มันมีศาลพร้อมท่านผู้ชม มีศาลพร้อมเลย ศาลนะครับผมท่านผู้ชมมีคนมาตั้งศาลนะครับน่าจะตั้ง ได้นานนั่นแหละนะครับหรือว่าผมไม่ได้มานาน อันนี้อะไรเนี่ย โอ้พระนาปกต้น
เจ้าแม่นาคีเหรอ
บัวพระนาปก
เออ พระ
พระนาปกท่านผู้ชม อืม นะครับ
สมเด็จหน้าปก
พระนาปก
ลาบแม่นก็เลย มีโน่นมีนี่เพิ่มขึ้นมานะครับท่านผู้ชม
อื ม
ตั้งศาล
พระนาปกท่านผู้ชม อันช่วงนี้ก็เป็นศาลน่าจะเป็นศาลตายายบ่ นี่ครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวเขากลับมาขออยู่หมองคางถนนนะครับท่านผู้ชมคือคือผมเนี่ยไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับนี่มีคนมาลูบแป้งนะครับท่านผู้ชมนะ มีคนมาลูบแป้งมาขอ ฮะ
นี่ไง
กบกระโดดบ่
ผมเพิ่งสิกระโดดหอดไปอยู่ข้าง
อืมบ่มีหยังหรอกนะอ่ะ
ผมไปเจ้า
บ่ได้ไปคิดหยังหลาย
ปวดทุกวันน่ะ
แม่นอยู่
นี่ถ้าผมไปเสียไปแล้วกันโดดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอายับเข้าไปอีกนะเด้ออย่ามาปูไป
ไปไกลถนนเลยเด้อท่าน
รถรถดิ
ระวังระวังเลยนะพอนะ
เออเอายับไปทางพอท้องเลย
ไปไกลถนนแล้วเพราะว่าหมู่นี้มันไกลถนน
อืม
สวัสดีทุกๆช่องเลยนะครับก็ต้องแล
เอาทางไหน ทางคุณบ่
สวัสดีครับมาวิน
นมอาร์มป้าต่อยบาปน้ำมอง
เอาเนี่ย
ป้าต่อยหนุ่มอาร์ม
ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
คนเดิม
ค่ะ
ก็ต้องเรี
ครับ
สวัสดีทุกทุก
ยรายงานตัวนะครับ
นะครับ
ท่านค่ะ
ทุกช่องเลย
บ่าวหม่องแล้วก็
ในทีม
ครับ
มาวินชาแนลค่ะ
งาน
ตรงนี้นะครับ ศาลตรงนี้แต่ก่อนผมมาถ่ายทำคลิป
ต้องแล บ่มี
ไม่มีนะครับ มีแต่จอมปลวก
อันนี้เป็นศาลตายายบ่คะ แต่ว่ามีตามียายนั่งอยู่
แม่น
เป็น
อืม
ข้างใน
ศาล เพิ่นมาถวายให้ใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม
แม่น
ในนั้นก็มีรูปปั้นตายายอยู่นะครับ
ตายายแม่น
นี่ครับนะเอา
เอ้า อันนี้พระพุทธรูป เพิ่นอยู่นี่บ่อ้าง
เอาคือมาอยู่นี่
เห็นอยู่หันเลยอ่ะ
เห็นอยู่นี่บ่
เออนี่นี่
พระนาปก
โอ้พักหน้าปกนะครับท่านผู้ชม
แม่น
เดี๋ยวมาไกลๆนึกว่าเป็น
นั่นไหมเลย
ไปขอโชค
รูปอีหยัง
แม่นอ่ะ
ขอลาภ
แต่ว่าเพิ่นเอาผ้าเจ็ดสีเอานู่นนี่นั่นมาผูก
พร้อมกันนะครับเนาะ
อืม
ปลวกก็ ล้อมเบิดเนาะ
แม่น
ผ้าอยู่ข้างในจอมปลวก
เขาเห็นว่า ปวกกลืนกินเบิ้ลหรอ
แม่นปลวกเกินกินเบิด
อืม
เพราะว่า
แต่เบื้องภาพมุมไกลนี่ก็เป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
มันเป็นศาลนะครับเดี๋ยวศาล
คือผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว อืม
แต่ก่อนไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้ดู
ที่บ่สูงปานนี้ มาครั้งสุดท้ายจำได้ว่ากับมาวินหนุ่มอาม
อืมแต่มากก็ขอที่บอก
หือแม่นบ่
ต้องสักกี่น้อยๆนึงเด้อดิ
หรือจำผิดบ่ จำผิดแน่
บ่เคยมานักกันเป็นเกียร์เลย
อืม
บ่ซั้นจำคนผิด
โอ้มานั่นตอนนี้ก็จับมาไว้นะคือนี่
บ่ จำชื่อบ่ได้อีกต่างหากนะ
หลาย
ไอ้มองนี่มาจะมาครั้งแรกป่ะนี่
ครั้งแรก เอาไปครั้งแรกมาคารวะจอมปลวกองค์ดำครับเนาะ
ครั้งแรกเลย จอมปลวกองค์ดำพอยี่เกกเขาเนี่ย
ตอนนี้เก่งดำเพิ่นก็คือเพิ่นสมัยนั้นนะครับเนาะ
แสดงว่า อาวิทมีคนมาหลุบแปลงเนาะ
ที่ไสอ่ะ
แม่นอยู่มีคนรู้สึก
อ่า
คนมาดูแปลก
เอ้า คือเป็นเห็นเป็นตัวเลข แม่นบ่
เอ้า โอ้ยเพิ่นก็สิมาขอเลขขอเบอร์ธรรมดาล่ะอาม
อืม
เพราะว่าจอมปลวกนี่เคยให้โชคให้ลาภแม่นๆเด้เด้
แม่นอีอาวิน
ให้รางวัลหลายเด้
แม่นท่านผู้ชม
เพิ่น เขาซาเขาลือกันคือหยังนี่
ที่บ้านข้างหาบ้านที่
อืม
แม่น ช่วงนั้น เอามาเห็นรถจอดเต็มถนนเลย
ครับเด้อครับเด้อ
ที่นั่นเขาถือเลขนี่คือ
ที่
อืมครับ
ผู้ อั่น เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่น
เพราะว่ามีการมาตั้งศาลด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
มาเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ บอกกล่าวกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะได้เตรียมธูปเทียนนะครับบอกกล่าวกราบไหว้ก่อนนะครับพ่อยี่เจ๊กเข้าหรือว่าจอมปลวกองค์ดำนะครับผมนะท่านผู้ชมนะไปโอเคครับ
นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับทางช่องป้าต่อยทางช่องพ่อทองแหล่ทางช่องมาวินด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ทุกช่องนะครับเนาะ
นะคะ ทุกทุกช่อง
อ่า
ต้องรายงานตัว
นำค่ะ
คอยก็ขอ นั่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าขอนั่งคัดตมาเด้ออนุญาตขออนุญาตเด้อเพราะว่า คือมันพื้นที่จำกัด
แม่น
นะครับเพราะว่าเราอยู่ข้างถนนข้างทางนะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ
สวัสดีทุกทุกช่องนะคะ
ทั้ง ทุกช่องเลยนะครับก็ต้องแหล่หนุ่มอาร์มป้าต่อยมาวินนะครับ
ครับผม
ครับอีก
เอฟซี ทั่วโลกนะครับผม
อืม
มาท่านครบเลยนะ ดีไหม
ระวังแต่ไอ้
ดีไหม
จั่งซั้น
อ่า
มอเตอร์ไซค์มาเด้อ ท่านผู้ชมเออระวังจะหน่อยหนึ่งเด้อ
เอา
เดี๋ยวเด้อหาหม้องตั้งก่อน
ครบ
วันนี้ <coughs> จอมปลวกเพิ่นอยู่ริมถนนพอดีนะครับท่านผู้ชม
เออต้องคือท่านผู้ชมก็มองรถช่วยกับผมด้วยนะครับมองรถช่วยกันด้วยถ้ารถมาเนี่ยบอกผมด้วยนะ
กวักมือบอกกวัก
อืม หรือว่ายกมือว่าเออหรือว่าบอกให้รถหยุดก่อนก็ได้
ย่อสวงนุ่มอามก็ได้ เอาจังสันเลยบอก
เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเขามากราบมาไหว้กันจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเพิ่น กับจอมปลวกองค์ดำนะครับจอมปลวกองค์ดำ ก็คือเฮาบ่ได้มาหาเพิ่นนี่
เอ้ย
หึ
นานแล้วนะครับ ไม่ได้มาหา ปู่องค์ดำนี่นานแล้ว นะครับผมท่านผู้ชมเนาะนี่แหละครับ รถผ่านไปผ่านมากับเสียวด้วยนี่
อืม
เออเออออกไปนะเออแค่นี้
อืม
เออโอเคอยู่ นะครับท่านผู้ชม
หาหม้องตั้งได้บ่คะโอ้ตาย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 
เออ
โอ้โอ้โอ้เหมือนลงเลย
เอาต่อย
ระวังเด้อเจ้าบอกหันมันสั้นเด้
อามก็พอต้องแลกับเอาวิธีเคยกิ่งไปได้เนี่ย
เมื่อมันสั้นเด้
อืม
ระวัง
เคยกิ่งไปแล้วนะ
เรื่องผมต้องแรกที่นางห้างบอก
อืม
โอ้บ่ได้มาหาปูองค์ดำจอมปลวกองค์ดังองค์ดำ
องค์ดำ
องค์ดังจังได๋นี่พ่อใหญ่นี่
อืม
เนี่ยถ้าเขามาแย่งเว้า
เดี๋ยวก็บอกผู้สนอนจัดการซะดอก
เฮ้อ
ผู้สนอน
ครูสนอน
ที่สอนฟันปสอนน่ะ
โอ้ครูสนอนสอนอยู่ชั้นประถม
อืม
อืม ครับครับครับ
จำบ่ได้ว่าเจ้า
หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่หนึ่งบวกหนึ่ง
หนึ่งมือได้สอน
โอ้ได้สอนสอนบอกสอน
ได้ฉี่
โอ้
ยัง
ถูกปักไปอยู่
โอ้ย
เว้านี่เนาะผัวว่า ได้สิเมียเออพอนะ
โอ้ยยอยอยอ
เจ้าก็ได้
อืมหนึ่ง สอง
ถูกปักไปอยู่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อันนี้ช้อนมาจะใส่นี่
เสร็จเสร็จเสร็จ
อืม
น่าวิ่นเป็นได้หลายภาษาต่อ
อืม
คนโอ้เขาเห็นคำนี้บ่แม่นเป็นถามอีหยังมาบ่เคยของบ่เคย
ในภาษากับเมียเดียวคือเก่านั่นล่ะเมียมีผู้เดียว
อืมได้หลายภาษา พ่อแม่นี่ตัง
เอาวะ
ส่งลูกเรียนหลายภาษา
ใจเย็นนะโมเจ้าเด้อมากราบมาขอกัน
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าวันนี้นี่จะขอเลข ซี เอ็ม ซี กับเลขทูบเนาะอ่า
แม่นค่ะ
นะครับเลข ซี เอ็มซีเลขทูบพอแล้วนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเตรียมดอกไม้ก่อน
ก็ บ่ได้เสียวจะเสียวรถ โอ้แต่ว่าวงไง
มันจะไปอะไรกัน
หลายเดือนเลยได้อพ่อแม่นบ่
หลายเดือนอืม
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมคือไม่ได้มาขอที่นี่นี่นานแล้ว
มันห่างมาโดน
ขอตั้ง
จริงๆ
ใช่แล้วครับ
ข้างบนก็ได้นะ
อันนี้คือยอมรับเลยนะครับ ยอมรับเลยไม่ได้มาขอบ่ถือว่าวันตั้งแต่น้ำท่วมมันบ่
พูดเลย
ก่อนก่อนน้ำท่วม
น้ำท่วมบ้านเฮาไหมก่อนบ่
ก่อนน้ำ ก่อน
ก่อน
อืม
ก่อนน้ำท่วม
ท่วมน้ำท่วมของปีกายผมเด้
อืม
ปีกายก็ปีกายปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมปีกาย
อืม
อืม
อย่าบอกเด้อว่าบ่ได้อาบน้ำแต่ปีที่แล้ว
อืม
เป็นเป็นทำนองนั้นตัว
ก็พร้อมกันกับมือแปรงฟันนั่นแหละ ของปีใหม่
มามาที่นี่
ยูทูบครบเบิดทุกคนไป
เอานี่ทูบเยอะไป
ครบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
เพิ่นคือสิอ่านเสียงไว้โดนเพราะว่าบ่ได้มาขอเพิ่น
นี่ไหมว่าจะต่อให้
ระวังตลอดท่านผู้ชมรถมันมามาแห้ง
เสียงวุ่นมันมาอีกแล้ว
เราก็ต้องระวังแนวมากราบมาขอโชคขอลาภ ดูจอมปลวกองค์ดำนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่เด้อ
เพิ่นมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นพ่อใหญ่อั่น
พญเกต
ปูเจก
ภูเก็ต
ปู่เจกบ่
อืม
พ่อใหญ่เจกดำครับ
เลาเป็นเจกบ่
แม่น
อืม
สมัยแต่กี้เนาะ
ต้องถามอย่างคันที่เว้าเรื่อง จีนจีนเพิ่นเอิ้นเนาะทำไมนะเนาะ
อืม
มาวินจังนี่
ซื้อกี้
ข่อยสิถามเจ้า ผมบ่เป็นเจ้าถามข่อยเสี่ยวกี้
อืม
มีแต่ปิ้ง
ซิวกี
บ่ บ่ได้กี้เลยมีแต่
นี่ตาปีก
มีแต่ปิ้งกับย่างเศร้ากี้แล้วมันเกลียขี้เถ้า
อ่ะท่านผู้ชมครับมา
เอามา
มากราบมาไหว้บอกกล่าวกับจอมปลวกองค์ดำนะครับหรือว่าปู่เจ๊กนะครับผมนะ
ค่ะ
ของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาบอกเพิ่น
บอดนึกว่ารถมา
นุ่มอาม
อ่ะสาธุเด้อปู่เจก หรือจอมปลวกองค์ดำนี่แหละลูกหลานบ่ได้มาหาปู่นี่หลายเดือนแล้ว งวดนี้ลูกหลานมาหาปู่นี่เป็นคำว่าครั้งแรกก็ว่าได้ จัดปังๆนะปู่เด้ออย่าให้ผิดหวัง ของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลปะต่อยคนไม่เส้นพอท่องแลคนเดิมและคุณพี่คำม่อง และ เอฟ ซี ผู้ที่ตามลูกหลานทุกๆช่องที่เพิ่นเบิ้งปูอยู่ตอนนี้เด้อปูเด้อ บ่เว้าหยังหลายเซียมซี่กับทูบจบข่าวสาธุปูเอ้ยอืม รวดเร็วทันใจ
ระวังไม้หญ้าเทียนเออเทียนไม้หญ้า
อ๋อไม่หญ้าเทียนคือไปวางไหนนี่
อันแต่ว่านี่นี่ปู
ฮะ
อย่ามาสู้อันนี้เด้อนี่ ต้นยุบหยาบนี่น้ำเด้อนี่
ยังครบบ่วิน
ต้นยุบหยาบ
เอามันมีปลาอยู่บ่
นี่มันเป็นสาน้ำ
โอ้ได้ยินเสียงเอาเอาปักกันนะ อยู่อยู่ไกลๆนะ
เออเออ
เอาเลย ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นนะครับเนาะ
ครับผม
เยี่ยมที่ก็ว่าไป
แต่ว่าเด็กแล้วนี่บ่มีรถแล่นเลย
สงสัยเลยสงสัยเสียงไม่เป็นเสียงป่า
บ่มันเสียงปลา
บ่เป็นเสียงปลาหรอไอ้หมอง
บ่
เซียมซี่
บ่แม่นตามที่เคยหาปลามานี่บ่แม่น
เอาให้นุ่มอามกับเย้าเซียมซี่ซะ
ครับ
อิหยัง
รถบ่ ไป เออตัวเด้อ หมายแรกครับผม ได้มา หมายเลขสองครับ
หมายเลขสอง
หมายเลขสองครับ
สองนะครับ
หมายเลขสอง
เซียมซีหมายเลขสองนะครับ
ไม่แรกครับเลขเซียมซี่ ผู้ องค์ดำ
ดำ ครั้งที่สองครับ
หมายที่สอง
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับหมายที่สอง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
มาคน หนักด้วยนี่ นานๆมาที่ ที่ว่าเด้อสาม
หมายที่สาม หมายเลข
เลขในใจอ่ะมีอยู่
เลขในใจ
อีดีเลย
ดึงออกมาดึงออกมาจะนี่
เพราะว่าอำบอกว่าศูนย์ไหม
เลขไม่ใจ
ฮะ
อำบอกศูนย์มัน
ศูนย์ศูนย์ไหนไผ
บ่แม่นศูนย์ดีวิน
ศูนย์
ศูนย์ดี
ร่วมกันสอง
สองเจ็ดศูนย์เป็นยังคือวางสั่นบ่
สองเจ็ดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ล้นในแม่ปฏิอำคิดแม่งสิ
อืม
ศูนย์ดีท่านผู้ชมเป็นยังคือวางสั่น ต้นมะขามตาป้อมให้มาศูนย์สองเจ็ด
เอาแล้วกันมาก
อืม
แต่ปู่เจ๊ก เลขเซียมซีให้มาสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์ตัวเดียวกันเลย
หืม
ปังปัง
เปิดศาล
ฮะ
เดี๋ยวไอ้
น้องเล็ก
บอแมน
น้องเล็ก
บอแมนหรอก
น้องเล็ก
ข่อยเบิ้งปอมูจีนมาบางแรกข่อยเริ่มบอก
เอียง
น้องเล็กพอต้องแล
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวเนาะ
นั่นปะ
น้องเล็กพอต้องแล
อืม
เจ็ดศูนย์เด้ น้องเล็ก
เจ็ดศูนย์รถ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 เก๋งเพิ่น
เจ็ดศูนย์
เออ
พอต้องแลเจ็ดศูนย์จริงๆท่านผู้ชม
น้องเล็กคือพี่ใหญ่ก่อน
คือ
เออ
โอ้
พี่ใหญ่นะเจ็ดศูนย์
ถ้าจะให้บอกว่าคือ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดน้องเล็กว่ะ
สองสอง
เลขทูบสองเจ็ดศูนย์เอ้ยไม่ใช่เลขเซียมซีสองเจ็ดศูนย์ตรงนี้เนาะ คือผมคิดในใจว่าศูนย์นี่มันมีสองมีกี่เนาะ
ครับ
คือผมคิดในใจว่า โลนเนี่ยเนาะศูนย์โลนเนี่ยเนาะคือมันตรงกับ ต้นมะขามตาป้อมไหม เลข
เอ้า
เลขเซียมซีตรงกันเป๊ะเลยท่านผู้ชมต้นมะขามตาป้อมต้นมะขามตาป้อมได้มาศูนย์สองเจ็ด
ปลาที่เด็ด
แต่ที่นี่สองเจ็ดศูนย์ครับ
คือคนไม่ใช่เด็ด
ไม่มีหรอก
ไม่ได้มีอย่างหรอกอ่ะ
มันเป็น
โอ้
บ่มีอย่างนะมา
หยัง
เด็ดนี่
เลขทูบใหม่หมดไป
บ่
ใส่อยู่ใส่บัว
บอกกันเลยมาเพิ่นเขาจัดงานแข่งเรือเมื่อวานบ่พันขันน่ะ
อืม บอพันขัน
เออ เอา
อิหยังก็
เขาจัดงานแข่งเรือเมื่อวานบ่อยู่ไสบ่ผู้นุ่มอามถาม
บ่นี่ เฮ้อ พญาทองแลว่าอันผู้ใดก็บ่ถือบ่ถือแต่แค่หัว
พระหน้าปกนี่ก็เจ้าคือได้เอาเอามาไว้นี่
คือได้แข่งว่า
แม่น
นี่แหละ
เนาะอวิน
นี่แหละปัญหามันคือสงสัยเด้อาว
กับมีหยัง
ก็มีบ่
สงสัยอยู่เพิ่นคือเอามาไว้จังซี่
กับจิงกือ
อืม
ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะบอกทุกช่องนะครับเนาะอันนี้ผมบอกเป็นทางการบ่มีมุกบ่มีแม็ก ช่องมาวินช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยพ่อทองแหล่คนเดิมเมื่อคืน ผมฝันนะครับเด้อผมจะให้ตัวเดียวนะครับเด้อบวกลบคูณหารเอาสามเกตเลขความฝันพ่อทองแหล่คนเดิมมีโอกาสสิบอกทุกช่องเท่านี้มีเท่านี้
โปรเจกต์
บอกเชียเดียวเท่านี้
โอ้
สามเจ็ด
บ่ได้หยังเด้นี่ อือ พ่อ ตัวนั้นตัว
เอาคือว่าสิบอกตัวเดียวเทียเดียว
ตัวเดียวโคโลสาม
บอกสองตัว
เออสองกับสอง
สามกับเจ็ด
แม่นครับท่านผู้ชม ให้ตัวเดียวโดดๆเดี๋ยวแต่มูเจ้า
อืม
เราแว่งแต่เสียงรถตัวนี้
สิบอกลบคูณหาร
อืม
เอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม
พอต้องแลเพิ่นก็บอกในความฝันเพิ่นถ้าเอา
เดี๋ยวเราหันกล้องไปดูตามจุดต่างๆนะครับไปดูตามจุดต่างๆที่บริเวณรอบๆกับจอมปลวกองค์ดำเนาะหรือว่าปู่เจ๊กของเรานะครับที่ ที่อยู่ตรงอำเภอโพนทรายเนาะ
ถูกต้องครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าคือเขามาตั้งศาลแต่เมื่อไหร่เพราะว่าเราไม่ได้มาที่นี่เนี่ย
นานแล้ว
นานแล้วนะครับ
เป็นปีอ่ะ
แล้วก็ มาเจอพระหน้าปกด้วย ก็คือก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดบ้างไว้เฮากับบ่ฮู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะ ขอให้ท่านผู้ชมยืนไว้
อืม
เอา <laughs> ว่าผิดนึกไปงานสุว่าไปยังกันว่า
มันบ่แม่นงานศพว่าเพิ่นแสดงว่าเพิ่นนี่ไปงานศพดูเด้
ว่าไปยัง เออ มันติดข้ามเบาไหม
เพิ่นสิไปยืนไว้อะไร
ขอให้ท่านผู้ชม
อืม
นั่ง สงบ นิ่ง
ไปท่านผู้ชม เฮ้ย
ไปเบิ่งเลขธูป
ว้าวกันเลยไรหมาเห่าบุญอ่ะ
หมาเห่าหมา
หมามาแล้ว
เอาแล้วไป
หอน
ไปนะครับท่านผู้ชม
พาเพิ่นไปเบิ่ง
ไปท่านผู้ชมไปดูครับ
ค่ะท่านผู้ชม
เสียงหมาหอนมาแล้วไล่มาแล้ว
มาหวานหรอกโต
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
หมาค่ะท่านผู้ชมหานะคะ
นี่ครับผมผมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ อืมตรงนี้เจ้าเห็นตัวใดบ่ เลขธูปกำลังสีใหม่หมดเนาะอืม
มาไปเถอะ
นี่เห็นเป็นศูนย์ ศูนย์หกห้า ศูนย์หก เลขตรงนี้อยู่ไหม
นี่นะครับเด้อท่านผู้ชมเห็นอย่างอยู่ต่อหน้าต่อตานะครับเนาะ
อืมเห็นบ่ เจ้าเห็นอะไร
เอาอาม ธูปแตกเครื่อง
ใช่ อ้าวบ่
มันธูปแตกวะ
แมนอยู่อ่ะเออเดี๋ยวจังจังว่ากัน
เอ้า อ่าท่านผู้ชม
โอ้ยโอ้ยเอาเอามือออกแน่เอานี่ออก
ธูปแตก
งามครับเนาะ
มือแน่
เฮ้ยโอ้ยตก
ไม่ยัง
โอ้ย
บ่มือค่ากล้องโอ้
โอ้ย
มือค่าไฟ
แม่งอด
ฮะ
เอ้า
เอาแม่ฟอง
เออมันงอด
เดี๋ยวไปเห็นธูปแตกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอซองลงให้เป็นเลขอย่างนะครับเด้ออยู่
บ่รู้ว่าเลขธูปตัวใด เอา
ตัวเห็นแล้ว
แต่ว่าเห็นหมองคนรูปแป้งคือมีศูนย์แท้
ต้องเอาเอาเห็นเป็นศูนย์หกห้าดิ
ศูนย์หกห้าหรือศูนย์หกเจ็ด
เมื่อกี้ที่ผมส่องให้ดูผมเห็นเป็นศูนย์หกห้าหรือศูนย์
ศูนย์หกห้า
ท่านผู้ชม
ทางไหนเห็นศูนย์กับหกอย่างงามเลย
ธูป แตกผ้ากลางครับท่านผู้ชม
อ๋อปังๆเลย
เลข ศูนย์หกหนึ่งแท้ครับนี่ตัวสุดท้ายหนึ่งกำลังใหม่ใหม่ใกล้จะเบิดแล้วครับท่านผู้ชม
นี่นะครับเด้อ
แตกแท้ครับสามโตปังแท้ครับงวดนี้ ปู่เก๊กหรือว่าปู่องค์ดำจอม
เอา
เอ้า
หืม
ปลาบอลอีกแล้ว
เป็นหยัง
ปลาบอลอ่ะ
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวยินเสียงสองสามเทียเด
ปลาบอลมันปลาติดเบ็ด
ตรงตรงนั้นนะ
แต่ว่า
มันสาย
ครับท่านผู้ชม
ปลา
อยู่นี่
เออมันมีสาบ่หรือว่าไง
มันมีน้ำนั่นน่ะ
โอ้มีน้ำมีน้ำ
มีน้ำเนาะค่ะ
อ๋อมีน้ำอยู่ท่านผู้ชม
แสดงว่าปลาตัวใหญ่เด้อขันบอนแบบนี้
ปลาบอกไปยัง
ปลาตัวใหญ่แท้เลย
เลขทูปมาตัวไหน
ขันบอนแบบนี้
ครับ เป็นเอานะครับเด้อ
เลขทูป
ท่านผู้ชมอยู่ต่อหน้าแล้วล่ะต่อหน้าต่อตา
ศูนย์
จอมปลวกองค์ดำ
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งธูปแตกผ้ากลางท่านผู้ชม นี่ครับ
หนึ่งหกศูนย์
ธูปแตกผ่ากลางเลยศูนย์หกหนึ่งครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อ
ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
ธูปแตกผ่ากลางเลยนะครับท่านผู้ชมนะงวดนี้แตกแน่นอน
คือเลข
นะครับ ไปครับ เห็นชัดๆแล้ว
เขาเขาลูกแป้งน้องบามเพชรมีตัวใดที่
เอาเห็นเป็นศูนย์หกห้า มองดูแปลงนี่ เห็นเป็นศูนย์หกห้า
น้องบามเพชรเป็นศูนย์หกห้า
มันอยู่ศูนย์
นี่บอก
เห็น
แม่นมันศูนย์หนึ่ง
เห็นเป็นศูนย์หกห้า
โอ้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชม
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเป็น เลขถูกนะคะ อ๋อถูก
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมศูนย์หกห้าครับที่ มีคนมาลูบแป้งไว้แล้วก็ขึ้นเป็นตัวเลข
นั่นว่า แต่สารมันนี่บ่บ่มีเลขว่าท่านผู้ชม
เลขถูกค่ะถูกแตก
ฮะ
มาอีกแล้ว
ฮะท่านผู้ชมเหมือนปลาบ้อนน่ะ
แตก เนาะค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย
มืดบางหันเพราะแม่บริสอบเบิ่ง
ศูนย์หกหนึ่งเนาะค่ะ
เหมือนอย่างนี้เหมือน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 เด็กเห็นเห็นเป็นปลาบอนน่ะ
ธูปแตกค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มีเลยไหม
ศูนย์หกหนึ่งหรือศูนย์หกเจ็ดปังแท้ค่ะงวดนี้ธูปแตกผ่าเคิงเลย
อือหือ
ศูนย์หกหนึ่งจิ
แม่นค่ะ
ครับเนาะ
ธูปแตกเคิง
เลขทูบศูนย์หกหนึ่งพอนะ
อืม
ศูนย์หกหนึ่งมันกะกอทอรถพ่อทองเดิมคนแหล่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้พอท้องแลมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฮะ
พอเออหกหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่
โอ้เลขรถ อืม
ห้างด่วนบ่ได้เลขกอทอรถพ่อทองแหล่คนเดิมท่านผู้ชมระวังไว้นะครับเลขตัวนี้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์หกหนึ่งคือเลขทูบเป็นบ่
อืม
อ่ะนี่แหละครับท่านผู้ชม
อืม
กอทอรถพ่อทองแหล่คนเดิมเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆเออเกตศูนย์ศูนย์เกตนี่
มีทั้งพี่ใหญ่มีทั้งน้องเล็ก
นี่รูปตายายมาอยู่ตรงนี้
รถ มอเตอร์ไซค์
มีหอดสร้าง
รถยนต์พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ อ่ะนี่ละ แล้วก็ เลขเทียมที่ก็สองเจ็ดศูนย์พอทองแหล่
อืมโอเค
มีมีคนมาลูบ
ได้มาสาม
นะครับ
แป้งเนาะค่ะเห็นศูนย์หกห้า
ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
เป็นศูนย์เป็นหกเป็นห้าเนาะค่ะท่านผู้
ยังก็เป็นห้องจังวง
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่ง
ชม ตามนั้นเนาะค่ะ
อืม
เท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆครับจอมปลวกองค์ดำผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่ด่วนเลยจะมาหาเพิ่นท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าเลขธูปปังแท้แน่นอนแตกแท้
ครับบัง
อืม
แตกหรือเปล่า
เพราะว่าธูปแตกผ่าเคิงเลย
โอ้เพิ่นให้
อืม
สาธุเด้อจอมปลวกองค์ดำแตกได้หมวดนี่สามตัวตรงๆเลย
ปังๆนี่ นี่ครับเด้อมื้อนี้ เฮา กับทีมงานห่างห่างหมาย
อืม
ห่างผู้หนึ่งบ่มา
ทางที่หนึ่งมาก
ป๊าดเห็นยังเลขเห็นเห็นเลขเจ็ดสามเสยที่พบพอต้องเรียฝันบอกท่านผู้ชมไปบ่หัน เออพอต้องเรีย ฝันเห็น บ่ได้ขับรถเมล์คันบักใหญ่พอต้องเรียไปเบิ่งเฒ่าแก่เอากุญแจให้ไปออกคันนี้พอนะไปเบิ่งป้ายมาเด้อเลยรถเมล์คันบักใหญ่สายสามเจ็ด
ออกขั้นนี้
อืม
สามเจ็ด
ท่านผู้ชม ความเชื่อส่วนบุคคลเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเอา
พอต้องแลได้ยินเสียงฟ้าร้อง
ไปโอเคนะครับท่านผู้ชม นะครับเอาตามนั้นนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม ทองแหลกคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนนะครับผมนะท่านผู้ชมนะแล้วก็คุณพี่คำม่องนะครับก็ต้อง วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาที่ จอมปลวกองค์ดำเนาะคือเราไม่ได้มาที่นี่เนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับ อ่าก็ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ กับปู่เจ๊กนะครับจอมปลวกองค์ดำ งวดนี้ปู่ให้แน่นอนท่านผู้ชมนะครับ ขอให้โชคดี กันสุขุสุขคนเด้อนะครับผมนะ ผมได้ขอตัวลาไปก่อนครับจอมปลวกองค์ดำ ปู่เกกนะครับก็พอต้องแลนะครับผมนะครับทางมาวินชาแนลปะต่อยก็มีเซน นะครับอ่าโอเคครับผมนะครับขอให้ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับ